สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 3 ครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึงรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในหมวดที่หนึ่งบททั่วไป ที่เกี่ยวกับการแบ่งเขตการปกครองประเทศและบทบัญญัติบางมาตรา ในหมวดสองสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองในบางมาตราไปแล้ว มาในตอนนี้ผมจะได้กล่าวถึงตัวอย่างอีกหลายมาตรา ในส่วนที่เกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพของพลเมืองจีน ตามที่บัญญัติในหมวดสองสิทธิและหน้าที่ขั้นพื้นฐานของพลเมืองดังนี้ มาตรา สามสิบหก พลเมืองทุกคนของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีเสรีภาพโดยสมบูรณ์ในการถือศาสนาและความเชื่อทางศาสนา การบังคับหรือการห้ามมิให้พลเมืองนับถือศาสนาหรือความเชื่อใดๆโดยองค์กรของรัฐหรือองค์กรสาธารณะ จะกระทำมิได้ หรือจะมีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อพลเมืองที่นับถือหรือไม่นับถือศาสนาอะไรที่แตกต่างกันก็กระทำมิได้เช่นกัน รัฐมีหน้าที่ปกป้องการดำเนินกิจกรรมทางศาสนาตามปกติ การใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการขัดขวางความสงบเรียบร้อยสาธารณะ อันเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน หรือก้าวก่ายแทรกแซงระบบการศึกษาของรัฐจะกระทำมิได้ องค์กรทางศาสนาและกิจกรรมทางศาสนาจะต้องไม่ตกอยู่ใต้อานัตการครอบงำของต่างชาติ มาตรา สามสิบเจ็ด เสรีภาพของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีนผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ การจับกุมบุคคลใดจะกระทำมิได้เว้นแต่ได้รับความเห็นชอบจากอัยการประชาชน หรือโดยศาลประชาชน และการจับกุมต้องดำเนินการโดยองค์กรรักษาความปลอดภัยสาธารณะ การจำกัดและละเมิดเสรีภาพของพลเมืองโดยมิชอบด้วยกฎหมาย โดยการกักขังหรือโดยวิธีการอื่นใดจะกระทำมิได้ การค้นตัวบุคคลโดยมิชอบด้วยกฎหมายจะกระทำมิได้ มาตรา สามสิบแปด ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ การดูถูกเหยียดหยามหมิ่นประมาท กล่าวหาเท็จหรือการจัดฉากเพื่อใส่ร้ายป้ายสีบุคคลโดยวิธีการใดๆจะกระทำมิได้ มาตรา สามสิบเก้า เสรีภาพในเคหสถานของพลเมืองของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้ใดจะละมุล่วงละเมิดไม่ได้ การค้นหรือบุกรุกเข้าไปในเคหสถานของบุคคลโดยมิชอบ จะกระทำมิได้ มาตรา สี่สิบ เสรีภาพในความเป็นส่วนตัว และการติดต่อสื่อสารถึงกัน ของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน ย่อมได้รับความคุ้มครอง การล่วงเกินเสรีภาพและความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลในการติดต่อสื่อสารถึงกัน ไม่ว่าจะโดยองค์กรใดหรือบุคคลใดหรือด้วยเหตุผลใดจะกระทำมิได้ เว้นแต่เป็นกรณีเพื่อความปลอดภัยสาธารณะ หรือองค์กรอัยการ อาจตรวจติดอาจตรวจการติดต่อสื่อสารใดๆได้ในบางกรณีทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ มาตรา สี่สิบสอง พลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีทั้งสิทธิและหน้าที่ที่จะต้องทำงาน รัฐมีหน้าที่เสริมสร้างภาวะการจ้างงาน ส่งเสริมการคุ้มครองแรงงาน ปรับปรุงสภาพการทำงานทั้งนี้โดยอยู่บนพื้นฐานการขยายการผลิต การเพิ่มรายได้จากการทำงานและสวัสดิการสังคม การทำงานเป็นหน้าที่อันสง่างามของพลเมืองในวัยทำงานทุกคน ผู้ที่ทำงานในรัฐวิสาหกิจและในองค์กรการผลิตทางเศรษฐกิจบริเวณชานเมืองและชนบท จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยทัศนคติที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานะของตนในฐานะที่เป็นชนชั้นนำของประเทศ รัฐมีหน้าที่ส่งเสริมการแข่งขันกระบวนการแรงงานสังคมนิยม ชื่นชมและให้รางวัลตอบแทนแก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีและก้าวหน้า รัฐมีหน้าที่ส่งเสริมให้พลเมืองช่วยเหลือสังคม โดยเป็นแรงงานอาสาสมัคร และรัฐมีหน้าที่จัดหาการฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่พลเมืองก่อนที่จะได้รับการจ้างงาน มาตรา สี่สิบสาม ประชาชนผู้ใช้แรงงานในสาธารณรัฐประชาชนจีน มีสิทธิ์ที่จะพักผ่อนหย่อนใจ รัฐมีหน้าที่จัดหาและอำนวยความสะดวกให้มีกิจกรรมในการพักผ่อนหย่อนใจและการสันทนาการของประชาชนผู้ใช้แรงงาน และเป็นผู้กำหนดตารางการทำงานและการประกอบอาชีพของผู้ใช้แรงงานและเจ้าหน้าที่ มาตรา สี่สิบหก พลเมืองทุกคนของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีทั้งสิทธิและหน้าที่ที่จะได้รับการศึกษา รัฐมีหน้าที่ส่งเสริมจริยธรรม เสริมสร้างสติปัญญาและการพัฒนาทางด้านกายภาพให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างเต็มที่ มาตรา สี่สิบแปด สตรีในสาธารณรัฐประชาชนจีน มีสิทธิเท่าเทียมกับชายในทุกๆลักษณะและขอบข่ายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิทธิทางการเมืองทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคมและชีวิตครอบครัว รัฐมีหน้าที่คุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ของสตรี ซึ่งย่อมรวมถึงความเท่าเทียมกันในค่าตอบแทนจากการทำงาน การศึกษาอบรม และการเลือกตั้งผู้นำในบรรดาสตรีด้วยกัน มาตรา ห้าสิบสอง พลเมืองทุกคนของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย รักษาความลับของชาติ ปกป้องทรัพย์สินสาธารณะ และรักษาวินัยในกระบวนการแรงงาน รักษาความสงบเรียบร้อย และจริยธรรมทางสังคม มาตรา ห้าสิบห้า เป็นภาระอันศักดิ์สิทธิ์ของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในอันที่จะปกป้องแผ่นดินมาตุภูมิ และต่อต้านการรุกราน และเป็นหน้าที่อันมีเกียรติยิ่งของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในอันที่จะเข้ารับการตรวจเลือกเป็นทหารตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย มาตรา ห้าสิบหก เป็นหน้าที่ของพลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการเสียภาษีตามที่กฎหมายบัญญัติ ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในตอนที่ 3 ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ